สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมนะครับอัลฟานะครับในเกม Free Fire นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 26เดี๋ยว 10วันนี้วันที่
มันชื่อว่าอะไรนะ
16นะครับ ก็คือเป็นวันที่
ก็เนี่ยวันอาทิตย์ก็สนุกแค่นั้น
เป็นวันที่เขาแจกนี่นะ นี่เลย ท่าเต้นไหนดีนะ ผมก็จะเอาท่าเต้นนี้นะ1 2 3รับไป มูนฟลิป ท่าเต้นเต็มแล้ว นี่เยี่ยม ก็เดี๋ยวก็ไปเล่นกันในฟรีสไตล์สักตานะครับ แค่นี้ เท่ดีเอามาแทนขับแล้วกัน โอเค ไอ้ อย่างเท่ ไปโซนฟรีสไตล์กันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนผมมานะผมก็จะใช้ปืนนี้นะ ปกติเลยนี่ XM8 MP40 บ้าง เดี๋ยวก็บางทีก็ซองควงนะ เดี๋ยว นี่ มาใหม่ เนี่ยเอาหน้าไม้มา ซองควง เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนลากหัวให้ดูนะ แล้วก็ใส่จับอันนี้ผมเริ่มจำได้แล้ว แล้วก็วนตรงนี้ นี่ก็9อันแล้วก็เอานี้มา15อันกระเป๋าก็จะเต็มพอดีนะครับ Crazy โอเคเอาโมบิเซนไว้ตรงนี้แล้วกันนะเยี่ยม โอเค จะ เนี่ยผมเบื่อมากคนที่ใช้ พวกคนที่ อันนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้วครับ อ้าวอ้าว อ้าว ไม่น่าจะไปต่อยเลย แตกสอง ยังไม่โชว์ลากหัวนะ หัว โอ้เนี่ยพวกใช้ M79 อ่ะโห นั่ง เล็งดู ไม่ตาย หน้าหัวหน่อย โอ้เบื่อมาก ช่วงนี้ซองควงแบบคนเล่นเยอะนะ ไหนไหนไหนตัวไหน โอ้ย อะไรสักอย่าง กดค้างไว้ได้เลยนะครับ แล้วพุ่มไม้มาได้ เดี๋ยวมีคนใส่ชุดพรางพุ่มไม้ แค่อยู่ตรงนั้น เราต้องแกล้งไม่เห็น บึมบึม อุ้ย มาผมล่าหัวแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ใครยิงอะไรเนี่ย ตบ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  นี่หัวครับ เข้าหัวไป โอ้ มันอยู่ไม่นิ่งมันก็ลากหัวไม่ค่อยได้ฮะ โอ้ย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  นี่ไง เอ้ยมีคนลากหัวด้วย ดูนะ ปรับเอ้า มันเป้ามันลงอ่ะ นี่ไง โอ้โห ดูฮายาโตะสิครับ โอ้ลาดอ่ะนารุโตะภาคเดอะลาดอ่ะ ปืนอะไรล่ะเนี่ย ถ้าผมเล่นกับน้องนะคือผมรู้ว่าสไตล์น้องผมเล่นยังไงผมก็เลย โอ้ยผมก็เลยจะใช้ ปืนอื่นนะ โอเคเอาจริงละโอ้โห โอ้ มีตัวอยู่ข้างบน สวย ลากหัว ขอหัว คือ XM8 มันเป็นปืนที่ลากหัวง่ายนะ สำหรับผมมันง่ายกว่าสกาย โอ้ ไม่ขึ้น โอเค โอ้โห จะ โอ้ ย โอเคผมจะใช้โหมดปิดมือสโคปนะ แล้วผมจะยิงหัว ถ้าไม่ได้ลากอะ นี่เลยที่ประจำ แล้วตัวบนนั้นก็จะโดนยิงกันหมด ยิงไม่ได้เจอเลย อ้าว โดนเฉย ซองยาวก็มีนะ ตายคู่เลย ผมลืมไป โอ้ย โอเค โอ้อ้าว อุ๊ย อุ้ย ดีนะไม่ระเบิดใส่ตัวเอง โอ้จะต่อยสักหน่อยนะครับ จะ ก็อยู่แต่ตรงนั้นเหรอ ถ้าเจอระยะไกลล่ะ ทำไม ยิงสุ่มเพื่อๆนะครับ โอ้ ใคร สวยงาม หลังเข้าตัวบนนี้ อย่าหวังว่าจะรอด น้อย ข้างบนมี <laughs>
หอมแดดเลย คนนั้นก็เป็นตำรวจทั้งปีทั้งชาติเลย
อืม มันกินกับรายการเนี่ยแหละแต่เป็นตำรวจ
มีอีกคนหนึ่งที่ว่าเล่นละครอะไรที่เคยมาออกรายการอะไรเป็นตำรวจมา300กว่าเรื่อง
อาจจะเล่นเงียบๆหน่อยนะครับเมื่อกี้ โอ้ ตัวเสื้อดำมันเริ่มแบบมีพิรุธ กระโดดยิง โอ้โห คือมันเริ่มยิงแหลกแล้วตัวดำนั้น สำหรับก็อันนี้ก็เชียร์บารับทาเต้นนะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะ